Terrifying, it's terrifying.
คำเตือน คลิปนี้มีแต่ผมนั่งบ่น ใครไม่อยากเสียเวลา อย่าดู ผมเตือนแล้วนะ จะดัดเสียงเพื่อ โอเคมา ใครที่อยากดูก็ไปดูคลิปกันเลย ให้โยกับสวัสดีทุกคนทุกท่านฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง วัง KaiNoi แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซีรี่ย์หนึ่งร้อยวันวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เพราะว่าหายไปนานเกิน เออ ก็นะฮะก็กลับมารีวิวก็แบบ ไลฟ์เออ ผมไลฟ์ด้วยประมาณช่วงประมาณ สองทุ่มสองทุ่มสามทุ่มประมาณเนี้ยเออ เหงามาก เป็นไงปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันบ้างทุกคน กลับมาแล้วไม่ได้เล่นนาน เกือบเดือนเลยวะหรือเป็นเดือนวะถึงวะไม่รู้อ่ะ ก็ถ้าไม่เกือบเดือนก็เป็นเดือนแล้วแหละ ขอโทษนะก็พอดีว่าแบบเออ พอมันเลิกทำแล้วแบบ มันขี้เกียจไปเลยอ่ะ <laughs> เข้าใจว่าแบบ เออพอแบบไม่ได้ทำสักพักมันแบบไม่อยากทำขี้เกียจอะไรอ่ะขี้เกียจ อะไรประมาณเนี้ย ก็เลยแบบเออจะแบบกลับมาขยันทำจะพยายามทำให้ได้อะไรประมาณนี้ ก็จะพยายามไม่หายไปนานนะทุกคนเพื่อ เพื่อที่แบบทุกคนจะได้ไม่ลืมกันสักก่อน โอ้โหขนาดหายไปประมาณ ไม่ จะพูดว่าไม่ถึงเดือนก็ไม่ได้ดิเพราะว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแหละ อืม ก็เก็บประมาณเก็บเก็บเดือนอืม คนฟอร์แม่งก็หายไปสามคนละ ตอนแรกก่อนอ่ะ ก่อนที่แบบจะ เออยังไงวะ ก่อนที่แบบ ก่อนที่แบบเออจะหายไปก่อนที่แบบเออนั่นแหละก็คนฟอร์ประมาณร้อยยี่สิบห้าตอนนี้เหลือร้อยยี่สิบสอง เฮ้ย หายไปสามคนเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งหายกันไป ผมยังมีชีวิตอยู่ <laughs> ก็นะฮะก็ขอโทษนะฮะที่หายไปนานขอโทษ ขอโทษ <laughs> อย่าเพิ่งกันฟลอร์ฉันขอโทษ ท้อใจเลย แป๊บนึงนะทุกคน โอเคมา ก็ ช่วงนี้มันก็จะนานสักพัก ใช้เวลาสักพักก็ขอตัดภาพไปตอนเล่น stage พิเศษด่าน ด่านอะไรไม่รู้แหละ เออ ด่านดาวเคราะห์ ผมชอบเรียกว่าอะไรวะ ดาวเคราะห์ลีโอนาร์ด ไม่รู้ว่าใช่ปะ นั่นแหละ ขอเล่นเสร็จก่อนเลยแล้วกัน ไป โอเคฮะ เราก็เล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เออ มันชื่อดาวเคราะห์ลีโอนาร์ดจริงด้วย <laughs> โอเค เราไปกันต่อเลย ก็ ไปกันต่อที่ stage จุติเลยนะทุกคน ก็ขอโทษนะถ้าแบบเออผม เงียบๆไปบ้าง หรือแบบ ยังไงอะผมไม่รู้จะพูดอะไรอะมันแบบเออรู้สึกว่าแบบไม่ได้อัดคลิปนานแล้ว กูต้องพูดอะไร <laughs> ขออภัยในคำหยาบนะฮะ แบบกูต้องพูดอะไรวะ เออ ตรงนี้กูต้องพูดอะไร <laughs> อะไรประมาณเนี้ย ก็เดี๋ยวต้องแบบ สักพัก เอออัดคลิปบ่อยๆคุย บ่อยๆ เดี๋ยวมันก็ชินใช่ปะล่ะ พอแบบเออเราห่างหายไปนานมันก็แบบเออทำตัวไม่ถูกว่า จะทำยังไงเราต้องทำอะไรอะไรประมาณนี้ เออ ก็คือว่าไอ้ที่หายไปเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่ได้อัดคลิปแล้วนะ มันก็อัดแหละ มันก็อัดอยู่ประมาณ กี่คลิปวะ อัดไปประมาณ สองสามคลิป แต่ว่า พอ มันก็แบบเออมันขี้เกียจตัดอะสักพักพอแบบเออจะตัด เอ้าหาย หายไปเลย จริงมันคือแบบหายไปเลยเว้ย แล้วอ้าวคลิปหาย หรือว่าแบบเออไปเผลอลบตอนไหนวะทำไมคลิปมันหายอะไรประมาณเนี้ยก็เลยแบบ โอเค ช่างมัน จนแบบเมื่อประมาณทุ่มสองทุ่มวันเนี้ย วันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่วะยี่สิบเก้าเออวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย คลิปน่าจะตัดลงพรุ่งนี้ป่ะถ้าผมขยันนะ อืม พรุ่งนี้ก็วันที่สามสิบใช่ป่ะ นั่นแหละ คลิปมันหายไปเลย ก็เลยไปนั่ง stream ตอนเย็นเนี่ย แม่งเหงาชิบหายเลยไม่รู้จะทำอะไร มันแบบ เข้าใจแบบรู้สึกว่างว่างจงแบบไม่รู้จะทำอะไรวะ ว่างอยู่แบบ มันต้องหาอะไรทำหาเพื่อนคุยหา หาอะไรสักอย่าง เออ เข้าไปก็เลยไป stream คือแบบตอนนั้นคือแบบ เออ ถ้าไม่มีคนมาดูก็ไม่เป็นไรเว้ยแต่แบบถ้ามีคนมาดูก็โชคดีอ่ะเออ ได้แบบหาเพื่อนคุยด้วย แล้วก็แบบเออ มีคนเข้ามาดูก็แบบโอ้โห ว้าว มีเพื่อนมาคุยแก้เหงาแล้ว ก็เลยแบบเออนั่งไลฟ์ นั่งไลฟ์ไปจน ชั่วโมงกว่าๆจนเขาแบบเออไปแล้วแบตหมด ผมก็เลยสักพักก็เลยปิดไลฟ์เลย ไป stream เลย เออ ก็ประมาณนี้พูดทำไมวะก็มันไม่มีอะไรจะพูดอ่ะอืม ก็สามารถไปหาดู stream กันได้นะฮะ <laughs> ก็ถ้าใครมีความรู้ก็สามารถแนะนำได้นะเรื่อง อ่า การจัดทีมเรื่องการใส่เกียร์แหละการใส่เกียร์กับการจัดทีมอะ ผม ถึงจะเล่นมานานก็เถอะแต่ผมไม่ค่อยมีความรู้อะ ก็จัดได้เท่าที่จัดอะ <laughs> เอาจริง ก็เรื่องกิลด์ก็สามารถมาเข้ากันได้นะต้องการ บุคลากรที่มีคุณภาพ เตะไปประมาณสิบกว่าคนอะ คือแบบท้อใจท้อแท้ ไม่ออนเยอะมากเลย โอเคน่าจะหมดแล้วก็สเตจวิ่งสเตจวิ่งไม่น่าไหวอยู่แล้วแหละ ก็นะฮะปีใหม่นี้ไปเที่ยวไหนกันบ้างทุกคนหรือแบบกลับบ้านหรืออะไรบ้าง เม้นมาคุยกับผมหน่อยผมเหงามากเลยช่วงนี้ แบบไม่มีอะไรทำอ่ะอืม นั่นแหละ ก็นะฮะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามให้กับช่อง วัง KaiNoi ด้วยนะฮะคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะฮะใครที่ไม่กดไลค์แล้วก็ติดตามเนี่ยใจร้ายมากเลยนะทุกคน ไปละไปเจอกันคลิปต่อไปฮะซึ่งก็ไม่รู้จะลงวันไหนไปละ